สวัสดีครับพี่น้อง พบพ้อกับช่องฟลุ๊ค ขวัญใจ ลำเพลิน Official เฮ็ดหยังนั่น
จะไป Happy Birthday ครูปอ
Happy Birthday ครูปอ
ใช่
ป๊าด ไปเอามาแต่ไสเค้กอะ
ไปซื้อมาตั้งแต่เมื่อวาน แล้วก็แช่ตู้เย็นไว้
ตู้เย็นไส ไสมีตู้เย็น
ไปบ้านมาค่ะ ฉันไปบ้านมาเนาะ
บ้านไหน โคราช
แถวนี้แหละ บ้าเหรอไปบ้านโคราชเฮ้ยเฮ้ย ตะบะฮวง เค้ก
ทรงคือ โอ๊ย
ตะมุตะมิ เช็คอยู่ไหน
<coughs> อ้าวแล้วสองอันนั้นล่ะ
อันนี้ของพ่อสุทิน
ป๊าด
คนเยอะอย่างนั้นนะ
พ่อจีบนะครับผม
<laughs> พ่อ
คือใส่สี่เล่ม ตามอายุบ่แม่นติ
โอ้ย
แถวบ้านพาเฮ็ดนี่แบบนี้เนาะ ใส่ ใส่เทียนตามอายุ ว้าว
ครูปอ
แม่
ครูปอสั่งเลยนี่ไง เขาบอกเจ้าพี่กินที่มือแต่ เมื่อวานหรือเปล่า
มื้อนี้
วันนี้ใช่ไหม ใช่
เฮ้อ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  เลาอยู่ล็อกบ่
ไปเรียกครูปอดิ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
Happy birthday Happy birthday to you <chuckles>
ว่าแล้วครูปอ Happy birthday
เอาว่าดับแล้ว
ไม่ได้
อ้าว <chuckles> โอ๊ย อีแหล่
ไป
อีแหล่จุดดีคัก
นี่ดับแล้วขอบคุณนะครับ
<chuckles> ยัง บ่ ยังบ่
เออ
ยังบ่ดับ
ไม่ดับด้วยมาติดขึ้นมาใหม่เลย
อุ๊ย
เออ มันว่าดับอ๋ออีปางดับให้กูเลย
<laughs> เทียน เทียนบ่ดับ
เออดับแล้วดับ
<chuckles> มันเป็น มันเป็นชนวนแบบว่า
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณนะ
อันนี้
ขอบคุณนะ
<chuckles>
ใช่ค่ะครู
ไม่ดับ
<chuckles>
เหลือคุณพ่อสุทิน พ่อยังไม่มาเลย
เลายังบ่พาติ
รถบัสอยู่ตรงไหน
รถบัสอยู่ไกลเติบอยู่
โอ้ ต้องรอแกมา <coughs>
ทำไม เป็นใด
ก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะครูปออยู่กับ
ขยันซะ อ๋อ
ลูกไปนานๆนะคะ
อืม อั่น
รักครูปอค่ะ รักครูปอ
<chuckles> เพิ่นก็บ่ได้เตรียมการ <chuckles> เพิ่นก็บ่ได้เตรียมการ
ฮะ
อีแหล่ก็ขยันเซอร์ไพรส์
ใช่ <coughs> ไม่ได้บอกด้วยไม่ได้บอกใครก็ ก็อยากเซอร์ไพรส์เนาะเออ
เออ อันนี้วัน
วันเกิด
วันนี้วันเกิดครูปอนะครับ
ใช่
ก็ ขอให้ครูปอสุขภาพแข็งแรง อั่น ถ้าว่ามีปัญหาหยังเนาะ ก็ขอให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี
เนี่ยนั่งเนี่ย นั่งเนี่ย นั่งตรงเนี้ย
อิหยัง
ตรงนี้ก็ว่างเนี่ย
ไผหาบ่อนนั่ง
ก็นั่งนี่
เนี่ยสาดแดงแดงนั่นน่ะ
เนี่ย เห็นไหมว่างน่ะนะ นี่ดิตรงนี้ก็ว่างล้างได้นี่รอพ่อมารอพ่อมา แบตก็หมด อุ้ยยังไม่ได้ต่อ
เผ็ด ว่าสิไป อั่น ร้านย่าอยู่
ครูปอได้แบบเซอร์ไพรส์ <laughs> ปันเราไม่ได้บอกอะไรเลย
เออ แต่ว่า
เรารู้ไงว่าวันนี้เป็นวันเกิดครูปอ
ไปรู้ตอนใด
เฟซไงแต่แต่แกไม่ได้ลงนะ
เฟซ
แต่เราเห็น
เสียแล้ว
เรารู้
ครูกล้าลงติ
ไปส่งมา เอยไปส่องมา
เหลืออยู่อันเดียวก็ใต้ที่นี่เหลือสีเขียว
เผ็ดเผ็ด
เฮ้ย
เว้าบ่
พ่อถือพินเด็ก ฮะ ไม่ได้ยินเลยเหรอ อ๋อ คือยังมามาอยู่
เซอร์ไพรส์แบบมินิไง ไม่ได้เสียงดังไง ยังสิมีรอบดึกอยู่คิดว่า
อืม มี ต้องมีคนเซอร์ไพรส์แหละ
เรามาเปิดผ้าม่านกั้น
ใช่
เอ๊อะ
ตอนไหนพ่อสิมาอ้วนตอนไหนพ่อสิมาบอมันไก่เอ๊ Happy birthday ไหม
Happy Happy Birthday Happy Birthday to you ทำไม
อุ้ยวันนี้อยู่ใกล้ครัวด้วย
ไก่คั่วล่ะเป็นหยัง
หาเฮ็ดหยังกินแล้วเนาะ
มีแต่ตำบักหุ่งล่ะให้เฮ็ดอะ
กะสิเฮ็ดตัว มันจังสวง
กินไปแล้วส่วงแล้วตำยายเพิง ออกทางนี้ครับเนี่ย ผมเห็นแต่เขามาทางพี้เดะ อั่น ไม่ใช่ตรงนั้นเขาอ้อมสังกะสีแล้วบ่แม่ อ้าว คือเหม่อ เอ้า อีแหล่บัก
ฮะ อิหยัง
ล่าสุดอีแหล่บัก
ไม่
ระบบมันเป็นจั่งใด คือบัก <chuckles> คือจั่งตัวอันนี้เลยอะ
กำลังคิดอยู่
อิหยังวะ อั่น ญี่ปุ่นแหม กบญี่ปุ่นแหม <laughs> โทโรโระบ่
กบเคโล สวัสดีค่ะ
ครับ
โอ้ย มันซองคักซองแน่แท้
เอาไก่ซองนะอยู่เบิ่งคักๆเนาะ
โอ้ยมันก็คักโพด
โอ้เอาคิวคือบ่
ต้อง ต้องให้เห็นต้อง
คิวคือบ่มี
<chuckles>
คิวไปใส่เบิด
แรงมาก
อันนี้น้องปาย
นี่ทำไมต้องมีแต่คนทักคิวเราตลอด เอามาแบ่ง
เอามัน
เอามาแบ่งเถอะนะ
ฮะ
<chuckles>
มากวนเอาอะ
โอ้ย ว่ากูเอาว่าสัก
คิ้วส่ำเส้นหมี่
รอรอ
เคครับพี่น้อง
รอรอ รอ
คลิปนี้เดี๋ยวสิขอลงไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับ ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปหน้าสิพาถ่ายอิหยังก็ท่าเบิ่งเอาเด้อพี่น้อง
เหม่อนิดนึง
<chuckles> ยังบ่ตื่น ดี นอน เอ๊ย ตื่นจักโมง
ตื่น ตื่นห้าตื่น เออ ตื่นห้าโมง
ห้าโมง สมพอเนาะ